สวัสดีค่ะทุกคน
ก็ต้อง
วันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ
ส่งมุกเอง
ก็มาขนของนะคะ เต็มรถค่ะสองหอ
แล้วหัวข้าวเหนียว
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตอนถึงแล้วก็บรรยากาศการเดินทางนะคะ นี่นะคะทุกคนดูความแพ้แมทนะก็ก่อนเดินทางนะคะ เราก็จะแวะกินก๋วยจับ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 เส้นริมคลองชอบกินมากเลย ตอนเรียนอยู่นะคะ มา เดี๋ยวให้ดูของเต็มรถอะแบบแทบจะไม่ใช่รถกระบะอยู่แล้วนะ จะเป็นรถหกล้อ ลุงเหี่ยวหกล้อมาขนดีกว่าหล่นเต็มรถเลยอุตส่าห์นั่งรถมา แพ้ทางเขา เขาทำถนน เดี๋ยวเจอกันร้อยเอ็ดนะคะ จะไปร้อยเอ็ดก่อนแล้วแล้วก็ไปลงของน้องที่พยัคฆ์ต่อ
ลุงเจ้อยู่ด้านหลัง
เอามา ไม่
เอ้า
อ่ะคาดเข็มขัด เร็วๆ
รถเขาจะถูกมุก
คาดเข็มขัด
ไม่ได้ขึ้นรถหรอ
มึงไม่ได้ไปเหรอ โอเค ไป
บ๊ายบาย
ไปมุกไปนั่งหลัง
เอออ้าว
<laughs> อ่าโอเค เออ ไปไปไปเบียดกันสามคน
พี่กูจะทำคอนเทนต์มาละหมาดกันด้านหลังก่อนกันนึง
<laughs>
พี่กูจะทำคอนเทนต์
สวยให้ตุ๊กตานางหนานะนะ
พี่กูจะทำ
เฮ้ย ไม่ได้ อุตส่าห์ซื้อมาตั้งสองร้อยเนี่ย ไม่มีเพื่อนเขาเรียกว่าเพื่อนคู่ใจ
เดี๋ยวสองร้อยกับสามคน
เออ มามาเอออันดูมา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 
มาแล้ว
ก็จะไปถึงร้อยเอ็ดทุกคน เปิดเข้าเปิดออกอยู่นี่แหละ
ออกไปปะออกไปปะ
อย่าทำมันแรง
ไปพี่เบนอะ
เฮ้ยลำบากกวงเขาไปแล้วทุกคน
สีแดงใช่ไหม
สีแดงเหรอ
ไม่ไม่ใช่กระเป๋าโน้ตสีแดงสีดำอ่ะก็อยู่ข้างหลังนี่เด้เบียดเบียดอยู่ข้างๆนี่เด้ไปเบิ้ง
สี
สีอะไร
สีอะไรกับโน้ตบุ๊ก
ที่กูเอาไปภูกระดึงอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างฝั่งเนี้ยลองลงไปดูดิ
เนี่ย ข้างไม่ข้างฝั่งนี้ก็ข้างฝั่ง
<coughs> ไม่หายก็ไม่หาย
มันไม่หายหรอกเดี๋ยวอันนี้โอ๊ย
นี่เองก็ชาร์จตรงนี้ก็ได้นี่เองไปเอาทำไม เองก็เอาแบตสำรองไว้ชาร์จตอนเองไปกรุงเทพดิอ่าหาของแล้วหนึ่ง
กระเป๋าอันไหน
ล่าสุดนะคะทุกคนที่นอนหล่นไกลมากเลยให้เดินไปเอาดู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 ทุกคนดูด้วยโคตรน่าสงสารนะอะไรมีอะไรจะโตอีกเหรออ่า
เอาที่นอนเข้ามาในข้างในไหมล่ะ
เดี๋ยวให้มันเคลียร์ก่อนอันนี้นอนเขามาข้างในหรือจะเอาข้างนอก
เขาเหมือนทาซานเลยเขาแบกมาแค่
ก็จะไปกลับรถแหละแต่ว่ามันไกลอ่ะ
ฮะ
ว่าจะกลับรถแต่ว่ามันไกล
เออก็เลย
เออไม่เป็นไรหรอก
เออ
เห็นมึงเดินเห็นมึงเดินไปแล้วก็เลยไม่กลับอ่ะก็เลยยืนจอดรอ
ไม่เป็นไร
อ่ามัดใหม่หน่อย
ไป
มัดใหม่อีกแล้ว
มาหามาสัว
ตอนนี้นะคะทุกคนเราได้มาขนย้ายของเต็มที่ค่ะแต่ว่าเรามีแต่ของนะคะเราไม่มีคนแต่ว่าเราจะให้เห็นคนอยู่
เห็นเราไหม
เห็นพี่เป็นเห็นไหม
เบาๆของไว้เยอะ
ค่ะค่ะตอนนี้ก็ ของไปแล้วเต็มรถค่ะ
ของเยอะไหมมุกไม่ของหนูมีแค่นิดเดียวเอง
ของมึงมีแค่นิดเดียว
ของเจ้ของเยอะไหมไม่ของเจ้ก็นิดเดียวเหมือนกัน
มี สรุปคือ
เขาไม่นิดเดียว
ไม่มีคนนั่ง ข้างหน้าเลย
เนี่ยขนาดออกกลับบ้านแล้วเนี่ย
จะไปต่อสิบ
กลับบ้านแล้วนะเนี่ย
ต้องออกสิบล้อแล้ว
แล้วถ้าไม่เอากลับบ้านล่ะ มันจะขนาดไหนอะ
สภาพ
ยอด ลูกนี่ แม่เอ้ยลูกเนี่ยให้พ่อเอาหกล้อมาค้นให้ดีกว่าไม่น่าเอามอไซค์เอ็มไม่น่าเอากระบะมาติดโค้งเลยเป็นไงล่ะ
เอาสิบล้อมาแต่แรกก็จบแล้ว
แทบจะไม่มีที่นั่ง
สิบล้อมาแต่แรกก็จบแล้ว
อืมแค่ของลูกก็ของร้านก็เต็มแล้ว
มุ ไม่ใช่สภาพมุกไปทิ้งเก้าอี้ไว้หอมูจะทำยังไงบ้าง
เอาเก้าอี้ไว้ไหนล่ะทีนี้นะ
มัวเก้าอี้ไปหลังหออ่ะถ้ามีวาสนาเองอาจจะได้เจอกันอีกเด็กเก้าอี้
ถ้าเกิดมันมีล่ะ
ไม่มีก็หาย โชคดีมีชัยบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
เจอกันที่ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เคลียร์พื้นที่ในรถเราเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นพี่เบนมุกเมย์นะคะ
เคลียร์แล้วใช่ไหม
อันนี้เคลียร์แล้วเรียกว่าเคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้วโอเคแล้วโอเค
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหน แล้วเราอยู่กันที่หอโหวตร้อยเอ็ดจ้า นี่นะคะอาเจ้พูดดิ
นี่เดี๋ยวทุกคนอยู่ฮอลลีวูดแล้วนะตอนเนี้ยเนี่ยเราก็มาเที่ยวร้อยเอ็ดแล้วนะเราจะไปเที่ยวเอ่อที่พนมไพรต่อ
เจ๊อย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวมุกจะพูดด้วยว่ะ ทำไมเราต้องพูดสำเนียงติดโคราชกันด้วยอ่ะ เราอาจจะถ่ายไม่ค่อยสวยหรอก แต่เราสวย โอเคนะ
ไม่เขียวหรอก
ไปจ้า
อีกยาวไกล
หกสิบหกโลเอง ชั่วโมงเดียวอะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนที่นั่งนะคะ มาให้คนที่ไม่เคยขับกระบะนะคะมาขับกระบะแทนเพราะปกติจะขับ รถเก๋ง นั่งก็จะนอนนะคะจนกว่าจะถึงพนมไพรอีกสามสิบสี่โลนะคะเราก็จะนอนไปยาวๆอืมดูหน้าตาเลยโอ้ my god ข้างหลังเป็นไงเหรอคะ
ก็สบายสบายอะค่ะ นอนได้เลยค่ะตอนนี้
มุกเป็น
สภาพมุกไม่คือไม่ได้เลยอะ
ก็สบายสบายอะนะคะ
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ดูดูดู
มันชาขาชาเลย เออ
สภาพมุกไม่คือไม่ได้เลย
มุกมีทำอะไรอ่ะ
นอนแล้ว
อ๋อ ที่เพิ่งเห็นจริงๆเลยน่ะ ม
มันได้ช้า
ี ล่าสุด เนี่ยแม่ขนาดหนูอ่ะมาออกรถกระบะแล้วอ่ะมันยังเต็มขนาดเนี้ยยังต้องล้นมาข้างในอีกอ่ะแม่ แล้วหนูลูกเนี่ยหนูให้พ่อเอารถสิบล้อมาใส่ดีกว่าจะได้แบบคอนเทนต์แบบปังๆเลยแม่ เอาสิบล้อมาขนของให้ลูกสาวกลับบ้าน
นั่งสบายกันเลยทีเดียวเชียว
โอ้ยเนาะ
ถ้าสิบอสจะ
ก็จะแบบ
สิบล้อโมคงจะผูกเปนอนหลังรถเลยอะ
ไอ้สิบล้อมันผูกไม่ได้อันนั้นอะรถเกี่ยวต่อหกล้อมาดิหก
ใช่ ไม่
โอ
ล้อมาก็ผูก้เปคนละอันคนละอันแล้วก็นอนแกว่งไปแกว่งมา
แล้วก็วิ่งเล่นได้เลยเหรอ
เออนั่นแหละแล้วก็แบบคล้องก็แบบอืมปังไม่ไหว
เออ เอาถังมาใส่น้ำแล้วก็เล่นถ่ายสงกรานต์ในในรถเลย
ตันโอ้ยบ้าเหรออ้วน
มุ้ยมั่วเองทำว่าที่สูบน้ำที่มันเป็นไอ้เทียนน้ำเล็กๆอะ
ขวาหน่อยกินเส้นขาว
เปิดเพลงได้ยังอ่ะพี่หนุ่ม
ยัง <laughs> ขอสามนาทีได้ไหมอ่ะ
สิบเจ็ดนาทีก็พอ
อันนี้ขนาดเอาที่นอนอันใหญ่ออกอะไรเลย
เนี่ยตอนนี้ ตอนนี้จะเขาสามารถปะ
เขาแหละ
อันนี้ตอนนี้เขาสามารถปะ
อืมเขาสามารถเลย
ตอนนี้ของอำเภออาจสามารถแล้วนะคะ มองไปมองมาเหมือนอะไรอ่ะ
อุ้ยอันนั้นมันสวนน้ำ ยังไง
โอ้ยกู คิดว่าอะไรทุกคน
โอ้ยมูอยากเล่นโอ้ยโคตรใหญ่อ่ะโอ้ย
ตกใจนะสองคนนี้สวนดามอะไรอ่ะ
มูสายตามูไวมากกับเรื่องแบบนี้
เออรีสอร์ท รีสอร์ทรีสอร์ท
มองว่าสวนน้ำพะนะ เหนื่อยใจจังเลยอะ
สะดุดตาสะดุดตา
เบาได้เบา
มันจะได้ไม่ง่วง
สองคนนี้ก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ๋อมันจะได้ไม่ง่วงไง
อันนี้ก็จะรับแล้วเนี่ย
ปตทกินขาดทุกพื้นที่เลย
เฮ้ย <laughs> นี่ทุกคนเดี๋ยวจะส่งให้ดูไปจ้า
เราติดลิขสิทธิ์
คนล้อเบิร์อยู่นะ
ไปกว่าจะถึงอีกประมาณสามสิบแหละไงอันนี้อาจสามารถแล้วจ้าไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง ส่องข้างหลังแบบเต็มๆโอ้โคตรสบายอะมุกวีนอะ
ใช้ชีวิตคุ้มค่ากับการใช้งาน
คุ้มค่าจริงๆ
วิ่งตั้งแต่เช้าเลยนี่
น่าสงสารเนาะ ห่างหอแค่ไม่กี่เมตรเอง สามร้อยเมตรเอง
โอ้ยตะคริวกิน ลืมชา
พี่ต้องให้ท่าแบบหนู
ไปทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงอ่าร้อยเอ็ดนะคะเดี๋ยวเราจะอัปเดต
พนมไพร
อ๋อ
โอ้ยอย่ากระสันอย่าสั่นกระเทือนสิ
พนมไพร
เอาค่ะ
อะไร
มันเน็ตชาอยู่
ไม่รู้
<laughs> ตะคริวกินขา
อย่าเพิ่งสั่นกระเทือน
ลาซิ
ถนนไม่เสมอถนนไม่เสมอมึงไม่ใช่คนผี
เออ
มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่คนผี
เบาเบา
จริงๆมันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆ
อุ้ยมันมีงานกระชาตินี่
ตัว
หรือรักเมืองเหรอ ไม่ตอนกลับเราก็ไม่ได้ผ่านทางนี้อยู่ดีอะ
อืม
ใช่
เราไปอีกทางหนึ่ง อ่าทุกคนเดี๋ยวเราไปติดตามตอนถึงอ่าหอนางนพพนมไพรนะคะก็คลิปนี้
อีกกี่ชั่วโมง
ฝากไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
อีกกี่ชั่วโมง
อีกชั่วโมงเดียวจะ
อีกสามสิบนาทีถึง
เออว่ะมันสามสิบ
อืมบ่เชื่อหรอก
บ๊ายบาย
มันอีกมันสามสิบกิโลสามสิบโล
ไม่
ใช่อีกสามสิบนาทีถึง
เออ
<laughs> น่าสงสาร
ถนน